สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เปิดพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติก คู่รักว่าที่บ่าวสาวคนดังหวานทะลุจอขั้นสุด ว้าวมาแล้วมาแล้วพรีเวดดิ้งของว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่ออเล็กซ์ เรนเดล และว่าที่เจ้าสาวแสนสวยเจนนี่ที่เห็นแล้วใจละลายไปตามๆกัน บอกเลยว่าบรรยากาศท้องทะเลสวยๆในภาพถ่ายทั้งคู่ช่างดูละมุน อบอุ่น และโรแมนติกสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นวิวสวยๆ หรือมุมหวานๆของทั้งคู่ทุกช็อต คือดีไม่ไหว ใครเห็นก็ต้องแอบอมยิ้มตามแน่นอน เห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับทั้งหลายก็คงรอไม่ไหว ที่จะเห็นงานแต่งงานจริงๆแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับทั้งคู่ และขอให้รักกันไปตลอดกาลเลยนะ